สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพวกเรานะครับยูโรเชษแล้วก็
สวัสดีครับผม เด็กใหม่
พีครับ
อันนี้เด็กใหม่นะเพิ่งเข้าพาเข้ามาในรายการ
เด็กใหม่หัดเข้าวงการมวย
ก็กลับมาเจอกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับกับ
ฝาก
ครับผม
รายการแฟนมวยชวนคุยในช่อง Knockout Nation นะครับซึ่งคอนเซ็ปต์รายการก็เหมือนเดิมทุกคนที่มานั่งตรงนี้
ครับ
เป็น feel แฟนมวยแล้วกัน แล้วก็ผมก็จะพยายามโยนคำถามให้ทั้งสองคนว่ารู้สึกยังไงกับประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะซึ่งก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับก็คือเราจะมาพูดถึงพี่เมย์สิทธิชัย
ครับผม
เพราะว่าฟอร์มล่าสุด
อ่ะ น่าสนใจ
ได้ดูไหมเจอกับนิโค
ดูครับดูเลย
ไคโลเจอใช่ไหมดูใช่ไหมคือล่าสุดอ่ะเอาจริงก่อนที่จะชกอ่ะประกบขึ้นมาคือเราก็รู้แหละว่าโอ้โหเจอตัวแข็งมาก
ครับ อืม สำหรับผมมันโหดร้ายกับแกหน่อยนะ
ใช่
คือเข้าใจว่านิโคมันเปลี่ยนรุ่นแล้วก็
ถูกต้อง
มาต่อยในอีกรุ่นหนึ่งแต่การที่เอาพี่เมย์มาเจอเลยผมรู้สึกแบบว่าแกใจร้ายกับแกเกินและแกก็ไม่ได้ช่ำมวยไทยขนาดนั้นเพราะแกต่อยคิกบ็อกซิ่งเป็นส่วนใหญ่
ใช่ ใจร้ายเกิน <laughs> ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็อย่างที่โลบอกว่าต่อให้นิโคอ่ะเพิ่งจะขึ้นมาในรุ่น
ครับ
70 โลเป็นไฟต์แรกอ่ะแต่อย่าลืมว่าตอนนิโคต่อยในรุ่น 145 ตัวมันใหญ่เกินรุ่นอยู่แล้วอ่ะคือตัวเขาพร้อมจะชกรุ่น
ใช่
70 โลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขึ้นมา
อืม
70 โลไฟต์แรกอ่ะมันถึงไม่ใช่ปัญหาเลยแล้วเห็นต่างได้ชัดเลยว่าวันนั้นแรงปะทะอาวุธความแข็งแรงโดยเฉพาะจังหวะเข้าวงในอ่ะเข้าวงในแล้วไล่แขนกดแขนนะที่จะฟันศอกกันอ่ะเห็นชัดเลยว่าแรงนิโคดีกว่าเยอะ
อืม ความเร็วด้วย อืม แข็งกว่า เยอะมาก
เราดูวันนั้นรู้สึกไง
ก็สงสารนะ เพราะว่าด้วยความที่สิทธิชัยเขาต่อยคิกบ็อกซิ่งเยอะเก่งคิกบ็อกซิ่งเป็นเซียนเลยแล้วก็มวยไทยก็อาจจะห่างหาย
อ่า อืม อ่าอ่า
ไปนานแล้วก็บวกด้วยอายุพี่แกก็ค่อนข้างที่จะถ้าเทียบกับนักมวยทั่วไปมันก็ความสดมันหายไปแล้ว
อืม ใช่ใช่
ความสดมันหายนิโคเขาเท่าไหร่นะตอนนี้
นิโค 20 กว่าใช่
25 ป่ะ
โอ้โห
20 กลาง
25 26 มัน
ห่างกันแค่ 2-3 ปีก็ต่างแล้วแต่ถ้าพูดเรื่องประสบการณ์ผมมองว่าพี่สิทธิชัยเขายังมีความเหนือกว่าแต่แค่มัน
ๆอ่า
อืม
ด้วยเรื่องอายุอะ
ร่างกายอ่ะ
ร่างกายมันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ได้เหมือนตอนสดใหม่ช่วง20ต้นๆถ้านิโคเจอตอน20ต้นๆอาจจะไม่ได้เป็นภาพนี้ก็ได้
อืม ใช่ใช่
ในมุมโลอ่ะโลคิดว่าการที่นิโคเปลี่ยนรุ่นแล้วมาต่อยในรุ่นเนี้ยผมคิดว่าการที่มาเจอพี่เมย์ในมุมของผมนะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเพราะอย่าลืมว่านิโคมันก็ดีกรีแบบมันก็ระดับแชมป์ได้อะมันก็ไปถึงแชมป์ได้ในรุ่นก่อนหน้านี้ของมันหรือว่าการที่มาต่อยนี้
ใช่ อ่า เกือบได้ชิงแชมป์อ่ะอืม
แล้วผมว่าการที่เขามาประกบมาเจอกับพี่เมย์อ่ะสิทธิชัยเนี่ยก็คือมวยมีชื่ออะพี่มันเจอกันได้อยู่แล้วแต่การที่นั่นแหละอย่างที่บอกพี่สิทธิชัยจะมาเจอกับนิโคที่มันต่อยในกติกามวยไทยมาแบบเนี้ยมันดูมันแปลกๆไปหน่อยสำหรับผมมันแปลกกับเขาไปหน่อยมันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้และด้วยสภาพร่างกายหรือฟอร์มในวันนั้นมันก็เห็นได้ชัดว่ามันก็จริง
อืม อืม ใช่
มันเห็นความต่างได้เยอะเลย
แต่ว่าในมุมพี่เมย์อ่ะพี่เข้าใจนะเพราะว่าแกเป็นมวยที่รายการชกแกไม่ได้ถี่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นรายการป้อนใครมาให้ชกอ่ะพี่เดาว่าแกคงรับหมด
อืม อ่า
อืม
แกคงไม่ได้เกี่ยงอ่ะว่าโหสู้ยาก
อืมอืม
ดูแบบหรือสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยแกก็คงรับหมดเลยเพราะฉะนั้นก็นับถือเรื่องจิตใจแหละแต่ว่าอย่างที่เราจะมาคุยกันวันนี้ว่าด้วยเรื่องของสภาพร่างกายกับอายุพี่เมย์
ครับ
กับฟอร์มการชกมวยไทย แล้วก็ 5 ฟอร์มหลังสุดเนี่ยแกชนะแค่ไฟต์เดียวเองทีนี้ประเด็นหลักๆ ที่พี่จะมาชวนคุยก็คือมี option ไหนในสายตาแฟนมวยทั้งสองคนเนี่ยที่คิดว่าจะเป็นทางออกให้กับพี่เมย์ที่ดีที่สุดหมายถึงว่าเราในฐานะแฟนอะเนาะเราก็อยากเห็นคนที่เราเชียร์ชนะ เพราะฉะนั้นมี option ไหนไหมเช่น อาจจะลดรุ่นไหมเพื่อให้ไปเจอนักมวยรุ่นใหม่ๆ
อืม
ที่ไม่ได้อาวุธหนักขนาดนี้อาวุธเท่าแบบหมายถึงว่าแรงปะทะหนักเท่ารุ่น 70 โล อาจจะลดลงไปรุ่น 145 หรือเปล่า รุ่นเดียวกับพวกแฮกเกอร์ตี้อะไรเงี้ยหรือซูเปอร์เล็กหรือนาบิลอะไรเงี้ยคือลดไปรุ่นนั้นไหมเพราะว่าด้วยสรีระร่างกายแกก็เดี๋ยวเรามาคุยกันมันลดลงไปได้
อืม
หรือ 2 พี่ว่ามวยไทยกับพี่เมย์ในรุ่นนี้อาจจะไม่ work หรือเปล่าเพราะว่ามวยไทยนวมเล็กด้วยป้องกันหมัดมันป้องกันยาก
อืม
แล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่เมย์ต่อยมวยไทยทีไรเนี่ยเจ็บตัวหนักทุกที อาจจะชกแค่คิกบ็อกซิ่งไหมในกติกานี้ในรุ่นน้ำหนักนี้อะไรเงี้ยในมุมมองโลคิดว่า
อืม
option ไหนจะดีที่สุดสำหรับพี่เมย์
ถ้าสำหรับผมอะในมุมแฟนมวยนะผมก็ยังอยากเห็นแกต่อยมวยไทยก็คงเชียร์ให้ลดรุ่น
อืม อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่จากสิ่งที่เห็นอะ
อืม
กับที่เจอนิโคอะผมมองว่าลดรุ่นไปอะไปเจอแฮกเกอร์ตี้หรือเจอในรูปแบบอื่นอะ
อืม
คนอื่นก็ได้ที่มีฝีมือหน่อยในรุ่นนั้นผมก็รู้สึกว่าไม่ใช่ว่าพี่เมย์ไม่เก่งนะแต่มันก็ยังดูยากด้วยความที่เขาไม่ได้ทางเนี้ย
แต่ก็ยังดูยาก อืม อืม
เขาไม่ได้มาสายเนี้ยตั้งแต่แรกหรือว่าไม่ค่อยได้ต่อยในการมวยไทยอ่ะมันทำให้ฟอร์มการต่อยหรืออะไรอ่ะมันต่างอยู่แล้วยกตัวอย่างก็เหมือนตะวันฉายไปต่อยคิกบ็อกซิ่งเราก็เห็นว่าตะวันฉายต่อยมวยไทยดีแค่ไหนพอไปกติกาที่ตัวเองไม่ได้ถนัดหรือช่ำชองมันเห็นผล
อืม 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 อ่า ใช่
ชัดเจนการออกอาวุธการป้องกันหรือวิธีการชกมันแบบ
มันต่างกัน
มันต่างกันถึงมันจะอาจจะแค่ห้ามใช้ศอกห้ามกอดเข่าอะไรอย่างงี้ก็เถอะแต่มันต่างจริงๆนวมขนาดนวมก็มีผลพอมันขนาดนวมมีผลแรงปะทะหรือการป้องกันมันก็ต่างเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็อยากเห็นในพี่เมย์ต่อยมวยไทยแหละแต่แค่ถ้าคิดในแบบว่าอ่ะ
อืม อืม อ่า
save เขาหรือว่าตัวเขาเองคิกบ็อกซิ่งอาจจะเหมาะกว่าแค่คิกบ็อกซิ่งเลยแล้วก็ไปให้ถึงแชมป์ในรุ่นนั้น
อืม อ่า
ในกติกานั้น
ก็คือหมายถึงว่าลดรุ่นลงไปแล้วก็ชกแค่คิกบ็อกซิ่ง
สำหรับผมเหรอและตอนนี้อันนี้ผมไม่รู้ในรุ่นเดิมที่เขาต่อยในคิกบ็อกซิ่งมีผลไหมหรือว่า
คือเอาจริงในคิกบ็อกซิ่งอ่ะฟอร์มแกจะดีกว่าถึงแม้ว่าจะมีแพ้ชนะบ้างแต่ว่าในคิกบ็อกซิ่งในรายการนี้นะแกแพ้มีแค่3คนก็คือซูเปอร์บอลมารัตแล้วก็ชิงกิลาซอฟก็ถือว่าเป็นตัว
อืม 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 ถูกก็ top ก็ไม่น่าเกลียดที่จะแพ้ใช่
top three ของรุ่น ก็คือพี่ยังมองว่าถ้าเกิดชกในรุ่น 70 โล
ครับ
แต่ก็ถ้าเกิดเปลี่ยนมาชกแค่คิกบ็อกซิ่งอ่ะพี่คิดว่าแกอาจจะทำได้ดีกว่านี้แล้วก็เรื่องสภาพร่างกายที่มันอายุเยอะแล้วอ่ะพี่ว่าการมาโดนหนักๆเจ็บตัวหนักๆในมวยไทยเนี่ยพี่ว่าอาจจะทำให้อายุการใช้งานของร่างกายมันสั้นลงหรือเปล่าพี่มองว่าสำหรับพี่นะพี่ว่าถนอมร่างกายดีกว่าแล้วก็ชกคิกบ็อกซิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่ะผมงั้นผมคิดเหมือนพี่เชษ
แล้วในมุมของพี่อะ
สำหรับผมนะผมมองว่าคิดแบบคล้ายๆกับพี่โลก็คือว่าถ้าต่อยแค่คิกบ็อกซิ่งอย่างเดียวผมว่าน่าจะ
อืม
work กว่าต่อยแค่คิกบ็อกซิ่งเพราะว่าอย่างที่พี่เชษบอกถนอมร่างกายด้วยความที่อายุก็ 33 แล้วอะ
อืม
คน 33 นี่บางคนนี่คือ retire จากการแขวนนวมเอาง่ายๆอาจจะแขวนนวมไปแล้วแต่ว่าพี่แกยังต่อยอยู่ซึ่งผมมองว่าถ้าผลแพ้ชนะเป็นยังไงอ่ะมันก็ไม่สำคัญเท่ากับสภาพร่างกายเรายังไหว
อืม แล้วก็
เรายังหาเงินได้
สู้ต่อได้ใช่
เรายังมีไฟต์ต่อยเรื่อยๆแต่ถ้ามวยไทยไปเจอแบบต่อสำหรับผมนะต่อให้ลดลงไปก็ตามมันก็ยังไปเจอใครอะนาบิวหรือ
อืม
อืม
ว่าเจอแฮกเกอร์ตี้ถูกไหม
อ่า
ซึ่งก็ไม่ได้เบา
ซึ่งโหนั่นก็ตัวท็อปเหมือนกันนะซึ่ง
ก็ไม่ได้เบา
อืม
ผมว่าเหลี่ยมมวยอะไรอย่างเงี้ยแกมีแหละแกมีชั้นเชิงอยู่แล้วแต่ว่าสภาพร่างกายบางทีมันไปไม่ทันไม่ไหวแล้วแล้วไปโดนหนักถ้าพักยาวก็ไฟชกหาย
อืม อืม ใช่ความต่อเนื่องก็ยิ่งหายไปอีก
หยุดพัก ความใช่หยุดพักซ้อมหลายๆอย่างผมว่า save ตัวเองแล้วก็ทำในทางที่มันผมว่าแกทำได้ดีที่สุดก็น่าจะคิกบ็อกซิ่ง
ความมั่นใจด้วย
อืม
แล้วแบบอาจจะไปได้ไกลเผลอๆถ้าไปสุดทางอาจจะใครจะไปรู้อาจจะแชมป์เลยก็ได้
คือสำหรับพี่อ่ะอายุ33ฟังดูไม่มันไม่ได้เยอะนะแต่ว่าสำหรับพี่เมย์อ่ะมันเหมือนแกใช้เป็นนักมวยที่ใช้ร่างกายมาตั้งแต่เด็กแล้วพออายุขึ้น30เนี่ยแกเริ่มช้าเริ่มกรอบเริ่มโดนอาวุธเริ่มแบบหมายถึงว่าแกยืนระยะในรุ่น70โลมาตลอดระยะเวลาเป็น10
อืม อืม
10ปีอ่ะแต่ว่าแกก็ยังยืนปะทะมาได้แต่หลังๆถ้าเกิดเราจะเทียบอายุเช่นพี่ซุปเปอร์บอลแกก็32
อืม
33เหมือนกันน้องโออย่างเงี้ยก็35 36หรือพี่เพชรธนงอย่างเงี้ยก็เกือบจะ40แล้วอะแต่ว่า3คนที่พี่ไล่ชื่อมายังดูมีความเร็วยังดูฟิตยังดูมีความสดอะไรได้โอเคพี่โออาจจะดูแบบว่าปะทะน้ำหนักรุ่นใหญ่ๆไม่ไหวจนสุดท้ายแกก็ต้องลดรุ่นลงมาเห็นไหมพี่โอตอนแรกแกก็ต่อยรุ่น145รุ่นเดียวกับแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลตอนนี้แต่ว่าแกก็ลดรุ่นลงมา135แล้วก็มาเจอกล้องธรณีล่าสุดแล้วก็เนี่ยมี
ยังดูฟิตอ่า อืม อืม
rematch ไฟสองเห็นป่ะพี่โอพอแกเริ่มรู้ว่าอายุแกจะแตะ40แล้วใกล้แล้วแล้วแรงปะทะอาวุธแกมันไม่เหมือนตอนหนุ่มๆแล้วความเร็วด้วยเร็วด้วยแกก็ยอมรับแล้วก็ลดรุ่นลงมาพี่คิดว่าไอเดียนี้อาจจะเป็นอีกทางหนึ่งหรือเปล่าสำหรับพี่เมย์เพราะว่าอย่างที่พี่บอกพี่เมย์หนึ่งแกเป็นมวยที่ถ้าเกิดแกมีรายการชกต่อเนื่องแกจะเป็นมวยที่ฟอร์มดีมากแต่ถ้าแบบ5เดือนที6เดือนทีแกจะเริ่มแบบว่าฝืดจะเริ่มช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ทีนี้พี่เข้าใจว่ามันเป็นเหตุผลว่าทำไมแกถึงต้องรับชกทุกไฟท์ทั้งมวยไทยคิกบ็อกซิ่งเพราะว่าถ้าเกิดแกเลือกชกแค่คิกบ็อกซิ่งเนี่ยพี่มองว่าเผลอๆปีนึงเนี่ยอาจจะมีรายการแค่ไฟท์เดียวด้วยซ้ำมันเป็นเหตุผลว่า
ฟอร์มดี หาย
อืม
ทำไมพี่เมย์ถึงยอมเอาสภาพร่างกายในช่วงที่กำลังโรยแล้วอะมาใช้ได้เปลืองขนาดนี้เพราะว่าแกอยากมีรายการชกต่อเนื่องแต่เราแฟนมวยอะเราอาจจะมองว่าแล้วมันคุ้มหรือเปล่ากับการ
การที่เอาร่างกายไว้แลก
ใช่กับการที่ต้องชกบ่อยไอเดียหนึ่งที่พี่คิดว่าดีเหมือนกันก็คือลดรุ่นอันนี้เหตุผลเพราะว่าอะไรนักมวยในรุ่น70กิโลทุกคนไม่ใช่70กิโลทุกรุ่นน่ะน้ำหนักปล่อยกับน้ำหนักที่ชกอ่ะมันจะ
อืม
diff กันหมายถึงว่ามันจะมีระยะห่างกันอ่ะประมาณ 7-8 โลขึ้น
อืม
เช่นโค้ชนายชก145หรือประมาณ66โลน้ำหนักปล่อยแกเนี่ย70เกือบ80นึกออกป่ะหมายถึงว่าลดน้ำหนักทีเนี่ยมีลด10กว่าโลขึ้นนักมวยแล้วนักมวยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันแต่พี่เมย์น้ำหนักชกแก70โลแต่น้ำหนักปล่อยแกอยู่แค่ประมาณ73 74 เห็น
อ่า
range ที่มันห่างไหม
อ่ามันอืม
ห่างกันเยอะอยู่นะ
มันหมายความว่าพี่เมย์เป็นนักมวยที่ตัวเล็กมากๆในรุ่น70กิโลซึ่งมันคือเรื่องจริงเพราะว่าพี่ไปดูหมายถึงว่าพี่มีโอกาสได้ไป เป็นพี่เลี้ยงโค้ชนายหลังเวทีหมายถึงว่าพาแกไปวิ่งลดน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยพี่ก็เจอนักมวยที่เก็บตัวในโรงแรมหลายๆคนพี่เห็นเลยว่าไฟท์ที่พี่เมย์ชกกับชาโดพี่เมย์ตัวเล็กมากตัวเล็กคือพี่นายต่อยรุ่นเล็กกว่าแกพี่นายยังตัวใหญ่กว่าพี่เมย์อีกนึกออกปะ
อืม อ่ะใช่
หมายถึงว่านักมวยในรุ่น 145 ดันตัวใหญ่กว่านักมวยในรุ่น
ว่า
155 พี่เลยมองว่าอันเนี้ยมันถึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่เมย์สามารถที่จะลดรุ่นมาชกใน 145 ได้ ถ้าแกยังอยากมีรายการต่อเนื่องหมายถึงว่าชกได้ทั้งมวยไทย
อืม
และก็คิกบ็อกซิ่งพี่ว่าการลดรุ่นลงมาให้ตัวเองเจอนักมวยที่ตัวเล็กเท่าๆกันเนี่ยพี่ว่ามันอาจจะมีลุ้น
อืม
ทำให้ฟอร์มแกดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเจอนักมวยที่แรงปะทะอาวุธที่มันเบาลง
เบาลงแต่ในอีกมุมหนึ่งผมคิดว่าอาจพี่พูดว่าเขาชกในรุ่น70โลมา10กว่าปี
อืม
การที่เขาจะลดรุ่นไปต่อยในอีกรุ่นที่มันรองลงมาเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อการทำน้ำหนักเขาไหมเพราะว่า10ปีอะความเคยชินหรือการที่ชกมาอย่างนั้น
เข้าใจ
อ่ะมันจะมีผลไหมในมุมพี่
สำหรับพี่มีหมายถึงว่าไฟท์สองไฟท์แรกอะยากแน่นอนแต่ว่าเรา
อืม
base จาก
เราอาจจะเคยเห็นแบบนักมวยที่ลดน้ำหนักเยอะๆเพื่อต่อยแล้วก็ฟอร์มไม่ดีก็มีใช่มันจะเกิดขึ้นกับพี่เมย์ไหมในมุมนี้
ใช่ใช่ เกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าอย่างที่พี่บอกไงว่าถ้าเราดูจากสถิติหมายถึงว่า overall ของนักมวยทั้งหมด
ครับ
เขาจะเกินรุ่นกันเป็น10โลทั้งนั้น
อืม
อย่างต่ำก็ต้องมี 7-8 โลนึกออกไหมแต่พี่เมย์เขาเกินรุ่นที่แกชกอะอยู่แค่ 3โล4โลซึ่งถ้าเกิดเราไปเทียบกับรุ่น145ก็คือ66โลใช่ไหม
อืม ครับ
แกเกินน้ำหนักปล่อยแกอยู่ที่74ใช่ไหมแสดงว่าแกเกินรุ่นอยู่แค่หมายถึงว่ารุ่น144นะแกเกินอยู่แค่10โลเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่ามันอยู่ใน
ก็จะพอดี อ่า
range ที่แกจะทำน้ำหนักได้
อ๋อ
แต่อย่างที่โลบอกมวยที่อายุเยอะเขาอาจจะไม่ได้อยากทำน้ำหนักเยอะแล้วเพราะว่ามันอาจจะมีผลในเรื่องของ
อืมอืม สภาพร่างกาย
สภาพร่างกายวันชกอาจจะไม่มีแรงหรืออะไรมันก็เป็นไปได้แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแค่อีก option หนึ่งไอเดียหนึ่งแล้วกันที่เรารู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าพี่เมย์แกจะเลือก option นี้อะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าในระยะยาวผมว่าก็ว่าดี แต่ว่ามันต้องปรับตัวในช่วงแรกไง เพราะว่าคนที่ต่อยน้ำหนัก70โลมา10กว่าปี แล้วอยู่ดีๆมาไฟต์หลัง2ไฟต์มาเป็นกิโลนะ60โล
66
66โล ซึ่งผมว่ามันยากอยู่แล้ว การใช้ชีวิตประจำวันหลายๆอย่าง
อืม
การกิน การฟิตซ้อมที่จะลดน้ำหนักมา66โล มันคนที่ลดมา70โลมา10กว่าปี มันยังมีแผนของตัวเองถูกไหมฮะ
อืม
อืม
การลดมา66โล
มันรู้ว่าต้องทำไงเออ
มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปหมดสภาพร่างกายทุกอย่างปรับเปลี่ยนหมด
อืมอืม
แต่ว่าถ้าพี่สิทธิชัยเขาทำได้ ผมมองว่าอาจจะเป็นผลดีในระยะยาวตรงที่โอเคเราลดรุ่นลงมาแล้ว น้ำหนักทุกอย่างเราสามารถแบกรับได้
อืม
ร่างกายไม่ปะทะหนักเกิน สามารถโอเค ผมว่าฟอร์มอาจจะคืนฟอร์มได้ แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาผมว่า
อ่า
ถ้าเปรียบเทียบให้มุมแบบคนทั่วไปเข้าใจมันอาจจะที่เราพูดกันเมื่อกี้มันอาจจะเหมือนประมาณว่าเหมือนเรารถเก๋งอะไปชนกับรถสิบล้อ
อ่า
นะตอนเนี้ยที่เรารู้สึกกับพี่เมย์คือว่าชนกับคนที่มันรุ่นใหญ่ๆอย่างเช่นอ่ะเราเห็นได้ชัดไฟนิโคแม่งตัวใหญ่กว่าพี่เมย์เยอะ
ใช่ โอ้โหคนละ
แม่งล่ำมาเลยอะ
<laughs> คือเนื้อตัวคือคนละรุ่นอ่ะอ่า
ใช่เราเห็นแต่พอเขาลดรุ่นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการแบบรถเก๋งชนรถเก๋งด้วยกันมันอาจจะดีกว่ากับตัวเขามากกว่าแต่ผมมีคำถามอันนี้ในมุมแฟนมวยเลย
อ่า
การที่ยอมขยับรุ่นลงมาลดรุ่นลงมาพี่มองว่ามันเป็นศักดิ์ศรีไหมสมมติในมุมผมแบบกำลังคิดว่าแบบผมต่อยรุ่นนี้
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจ หนีหนีอ่า
รุ่นนี้ไม่ไหว หรือเปล่าหนีลงมานักมวยเขาจะคิดแบบนี้กันไหมอันนี้ผมไม่ได้ไอ้นี่นะแต่ในมุมนักมวยเขาจะคิดแบบนี้กันไหม
หนีนี้ สำหรับพี่พี่ว่าไม่การลดรุ่นชกหรือเปลี่ยนน้ำหนักการชกเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดาในวงการมวยมากๆมันไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีความเสียหน้าหรืออะไร
ครับ อ่า ศักดิ์ศรี อ่า
มันเป็นเรื่องของการที่รู้ limit สภาพร่างกายของตัวเองมันเป็นเรื่องที่หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ของตัวนักมวยเองของแฟนมวยเอง
อืม ครับ
ไม่มีใครมองว่านักมวยที่ลดรุ่นน้ำหนักลงไปที่เหมาะกับตัวเองมากกว่ามันคือการ
ครับ หนี
หนีไม่ใช่เพราะว่าเราเห็นหลายคนที่ลดรุ่นลงมาพี่
อืม
3A ก่อนหน้านี้แกก็อยู่ในรุ่น135แกเสียแชมป์ให้แฮกเกอร์ตี้แกก็รู้ตัวแล้วว่าโหนักมวยรุ่นใหม่ๆในรุ่นนี้ที่น้ำหนัก135เนี่ยแกรับแรงปะทะอาวุธไม่ไหวแกถึงลดมาชกในรุ่นที่พระจันทร์ฉายเป็นแชมป์แกก็เพิ่งลดมาอันนี้คือหนึ่งตัวอย่าง
แล้วฟอร์มก็ได้ดี
ฟอร์มก็ดีใช่
ใช่เหมือนที่เขาเพิ่งต่อยกับใครนะล่าสุด
พี่ ต่อยกับชื่ออะไรนะดิบาร่าแต่ว่า
ก็ถือว่าสู้ยืนได้3 ยกอ่ะ
ใช่5ยกก็ถือว่าดี
เออห้ายกห้ายก
อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือพี่น้องโออันนี้เราให้เห็นภาพเฉพาะใน ONE อะนะก็คือพี่น้องโอก็คือแกปะทะกับเคียมรันมาแกก็รู้แล้วว่าฝีมือแกสู้ได้ความเร็วแกสู้ได้แต่หนึ่งอย่างที่แกสู้ไม่ได้คือแรงปะทะเพราะว่าโดนอาวุธอะไรของน้องโอไปโดนแข้งโดนหมัดเคียมรันมันไม่มีสะดุ้งเลยอ่ะโอเคอาจจะมีดราม่าว่าเพราะสารกระตุ้นหรือเปล่าอันนั้นเรา
ครับ อืม อืมอืม
เบรมนักมวยไม่ได้แต่ว่าก็ตามนั้นแต่ว่าก็มันทำให้แกรู้ว่าในรุ่นนี้ถ้าแกยังฝืนชกต่อแกอาจจะสู้นักมวยรุ่นใหม่ๆที่ขึ้นมาไม่ได้แล้วแกก็ลดลงไปต่อย135อีกหนึ่งคนก็คือเมืองไทยก็เพิ่งลดรุ่นลงมาใน135เหมือนกันก็คือนักมวยใน
ครับ โอเค อืม ครับผม
ONE เนี่ยเห็นป่ะนักมวยใน ONE 3-4 คนแล้วนะที่ลดรุ่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่เมย์จะลดรุ่นลงมาคำถามที่โลถามว่ามันจะเป็นการหนีไหม
ศักดิ์ศรีไหม
เป็นการลดศักดิ์ศรีไหมเป็นการดูแบบพี่สำหรับพี่พี่ว่าไม่พี่สำหรับพี่พี่ว่ามันเป็นเรื่องปกติสากลที่นักมวยสามารถที่จะลดรุ่นหรือเพิ่มรุ่นขึ้นไปชกรุ่นไหนก็ได้มันเป็นเรื่องที่ว่าไหวไหมทำน้ำหนักได้หรือเปล่า
อืม โอเค ร่างกายพร้อมกับรุ่นนี้ไหม
ผมว่า
ใช่
อ่ะในมุม
เป็นเรื่องที่ดีนะในการที่แบบยอมรับ
ในมุม ในมุมของนักมวยอ่ะ
อืม
เรามองว่าปกติหรือคนที่อ่ะเขาจะมองว่าปกติในการลดรุ่นขยับรุ่นมาในมุมแฟนมวยล่ะเรากระแสหรือดราม่าแกอาจจะกลัวตรงนี้หรือเปล่าผมไม่รู้แต่แบบคำ
อืม อืมอืม
ด้วยความที่สมัยเนี้ยโซเชียลหรือทุกๆอย่างการคอมเมนต์หรือการวิจารณ์หรืออะไรมีผลสำหรับผมผมมองว่ามีผลต่อนักมวยมากมันทำให้นักมวยเสียความมั่นใจไปเลย
อืม อ่า
สภาพจิตใจ
อย่างคนที่เป็น แชมป์อยู่ตอนนี้ตะวันฉายซึ่งมองว่าผมมองว่าไร้เทียมทานมากๆด้วยเขายังเคยให้สัมภาษณ์ว่าการที่โดนแบบว่ากระแสสังคมหรือโซเชียลอะไรก็แล้วแต่มันทำให้เขารู้สึกท้อหรือต้องให้นักจิตวิทยาเข้ามาคุยเลยเพราะว่ามันมีผลมากจริงๆ
อืม อืม มันดาวอ่ะ
อ่ะพี่มองว่ากระแสของแฟนมวยคนคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยมันจะมีผลต่อเขาไหมที่เขาอาจจะพะวงเรื่องนี้ไหมในการจะปรับหรือลดรุ่นหรือเขาไม่สนอะไรประมาณนั้น
อันนี้พี่พูดยากนะเพราะว่าเรื่องนี้มันแล้วแต่คน
อืม อ่ะ
บางคน take เรื่องหมายถึงว่า take เรื่องการด่าของแฟนมวยได้บางคนก็เลี่ยงด้วยการที่ไม่ดูไม่อ่านไม่ฟัง
อืม ครับ
แล้วก็โฟกัสแค่สิ่งที่ตัวเองทำโฟกัสแค่ ว่าจะต้องซ้อมหนักขึ้นจะต้องทำให้ดีขึ้นบางคนก็ไม่สนใจแล้วสำหรับพี่เมย์นะพี่ว่าแกอยู่ในวงการนี้มาหมายถึงว่าวงการมวยที่ระดับเนี้ยที่นักมวยต่างชาติเมื่อก่อนก็หมายถึงว่าแฟนมวยต่างชาตินะก็มีการพูดบูลลี่หรือแม้กระทั่งช่วงหลังๆมันจะช่วงขาลงแกก็โดนกระแสมาก่อนอันนี้เยอะว่าสิทธิชัยหมดแล้วเคยเป็นเบอร์หนึ่งในคิกบ็อกซิ่งก็จริงแต่ว่าตั้งแต่ใน
ครับ ณปัจจุบัน
ONE มาฟอร์มก็ drop ลง drop ลงเลิกเถอะหรือพอเถอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านักมวยส่วนใหญ่ที่แพ้ติดกันหรือแพ้บ่อยๆจะชอบโดนดราม่าแบบนี้ซึ่ง
อืม ใช่ใช่นั่นแหละ
พี่ว่าพี่เมย์แก take ได้เพราะไม่งั้นแกคง
ไม่ยืนระยะมาเลย
ไม่ยืนระยะมาได้ขนาดนี้แต่ว่าอยู่อย่างที่พี่บอกอยู่ที่ว่าแกจะเลือก option ไหนหนึ่งคือถ้าแกยังจะชกในรุ่น70กิโลกรัมต่ออาจจะไม่เลิกชกมวยไทยเลยมีอีก option หนึ่งที่ลืมไปก็คือแกอาจจะเลือกรับไฟชกมากกว่านี้
อ่า
คือพี่เข้าใจว่าพี่เมย์แกเป็นมวยที่ไม่เกี่ยงคู่ชกเลยรายการเสนอใครไปแกรับหมดแต่หลังจากนี้อันนี้ถึงมุมมองพี่นะถ้าเกิดสมมติว่าพี่เป็น staff เป็นเทรนเนอร์หรือเป็นทีมงานของแกพี่อาจจะแบบเลือกให้หน่อยว่าโหเจอคนนี้ตัวนี้อาจจะแบบเริ่มเลี่ยงแล้วไหมกลับมาคำถามนี้ว่าแล้วมันจะเป็นดราม่าไหมว่าเป็นการกลัวไหม
อืม อ่า อืมอืม
ที่แบบเลือกคู่ชกเกี่ยงคู่ชกสำหรับพี่เมย์นะเอาในมุมพี่นะแกผ่านจุดที่เป็น
ใช่
peak อะเป็นระดับโลกเก่งที่สุดปอนด์ต่อปอนด์ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่น70กิโลมา4ปีซ้อนมันไม่เคยมีใครทำได้ในโลกนี้ที่เก่งสุด4ปีซ้อนอ่ะมันหมายถึงว่าแกผ่านจุดที่แกไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วให้ใครเห็นแล้วแกไม่ต้องพิสูจน์ให้แฟนมวยที่ไปด่าแกแล้วว่าแกเก่งแกดีแค่ไหนเพราะว่าที่แกผ่านมาทำมาเนี่ยมันพิสูจน์มาแล้วว่าแกเก่งขนาดไหนเพราะฉะนั้นถ้าพี่เป็น
อืม อืม อ่า
staff ทีมงานแกพี่จะเลือกโฟกัสสภาพร่างกายแกสภาพจิตใจแก
อืม อืม
และความเหมาะสมมากกว่าที่จะมาแคร์ว่าต้องพิสูจน์ฝีมือให้แฟนมวยเห็นว่าแกดีแกเก่งแกนั่น
เรายังบอกใช่
อันนี้คือมุมมองพี่เราคิดว่าไงกับเรื่องนี้ว่าแกต้องพิสูจน์อะไรไหมหรือต้องแคร์ดราม่าขนาดนั้นไหม
ใช่ อืม
สำหรับผมว่าระดับนั้นแล้วไม่ต้องแคร์หรอกด้วยความที่ผ่านมาเยอะแล้วผ่านมาถึงเรียกง่ายๆจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วก็ว่าได้
ใช่
ผ่านมาถึงขนาดนั้นแล้วผมว่าแกไม่แคร์หรอกแต่ถามว่ามันมีผลกระทบต่อจิตใจบ้างไหมผมว่า
ก็ต้องมีบ้าง
มนุษย์คนเรามี
ก็มี
อืม
บ้างอยู่แล้วโดนทุกวันนะโดนเห็นอาจจะเห็นมันผ่านก็ได้นะมันก็ต้องมีรู้สึกอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าแกสามารถจัดการความรู้สึกได้ส่วนผลไฟท์มันจะออกมาเป็นยังไงก็มันก็ตามหน้างาน
อืม อืม
แต่ผมมองว่านักมวยทำเต็มที่ครับอย่าไปว่าอะไรเขาเลยเพราะว่ามันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งที่เขาก็แลกด้วยหยาดเหงื่อเนาะ
โอเคสรุปเลยก็คือที่เรามาพูดกันเนี่ยว่ามี
อืม
option ไหนที่พี่เมย์จะเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการลดรุ่นหรือเลือกรับเฉพาะไฟท์หรือชกเฉพาะคิกบ็อกซิ่งโฟกัสเรื่องเดียวอย่างเงี้ย
อืม อ่า ในรุ่นเดิม
เราไม่ได้มาด้อยค่าพี่เมย์ว่าแกไม่ดีพอไม่เก่งพอที่จะชกในรุ่นนี้2กติกาแต่เรามาพูดในฐานะแฟนมวยที่เรารู้สึกว่าเราแอบติดตามมาแกมาตลอดเชียร์แกมาตลอดการเห็นมวยที่เราชอบแพ้บ่อยอ่ะมันรู้สึกแบบเอาใจช่วยอ่ะก็เลยแบบเหมือนอย่างพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าโอเคเราก็ต้องยอมรับว่านักมวยที่เราชอบติดตามมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือพี่ติดตามแกมาตั้งแต่ชกเนี่ยคุณหลุนไฟกอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ก่อนที่จะมี
เหมือนกัน อืม ใช่ อืม
ONE อ่ะพี่รู้สึกว่าพี่เองก็อยากเห็นแก landing ที่สวยหมายถึงว่าจบอาชีพที่สวยเราก็ต้องยอมรับว่า มวยอ่ะอายุ 33 แล้วอ่ะมันก็คือช่วงปลายอาชีพแล้วอันนี้คือพูดกันแบบไม่ได้โลกสวยไม่ได้อวยคือนักมวยหลายๆคนก็ยอมรับว่าขึ้นเลข 30 เนี่ยสภาพร่างกายมันไม่เหมือนตอนหนุ่มๆแล้วเพราะฉะนั้นเราก็พูดแค่ในฐานะแฟนมวยว่ามี
อืม
way ไหนที่เราอยากจะเห็นนักมวยที่เราเชียร์เขาสามารถชกได้ไปต่อนานๆหลายๆปีอย่างน้อยก็เกือบจะ
อ่า
40 อ่ะก็เนี่ยเราแค่แบบอยากจะหาไอเดียว่าทำไงให้มันถนอมสภาพร่างกายที่สุดให้แกชกได้นานที่สุด
อืม ยืนระยะอาชีพแกได้นานใช่
แล้วก็ฟอร์มแกกลับมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเหตุผลเราแค่นี้เลยไม่ได้มาด้อยค่านักมวยว่าเขาไม่ดีไม่เก่งไม่พอไล่ให้เขาเลิกไล่ให้เขาลดรุ่นหรือ
ครับผม ใช่ครับ ลดรุ่นนะ
ไล่ให้เขาเลือกชกอะไรอะไรเงี้ย
ซึ่งเราน่าจะพูดไปหมดแล้วในเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าปัญหามันคืออะไรแล้วเราคิดเห็นยังไงเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แบบไปด้อยค่านักมวยหรือว่าพูดเบรมเขา
อืม อืม แล้วก็นั่นแหละสุดท้ายก็อยากจะฝากไว้อย่างที่พี่บอกว่านักมวยอ่ะเขาชกมวยนะเขาก็ทุกคนเตรียมตัวมาดีหมดเขาซ้อมดีหมดแต่ว่าผลการชกบนเวทีอ่ะมันเป็นเรื่องที่บางทีมันคาดการณ์ไม่ได้บางทีซ้อมมาดีแค่ไหนเตรียมลูกนู้นลูกนี้มาบางทีมันใช้ไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าคู่ชกเขาก็เตรียมมาแก้เหมือนกันฉะนั้นบางทีมันก็ต้องอาศัยเรื่องสภาพร่างกายที่บางทีมันดีกว่า
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม หรือการตัดสินใจ
เกมบางทีแก้กันด้วยเกมไม่ได้แก้กันด้วยเทคนิคไม่ได้มันก็ต้องแก้กันด้วยลูกหนักลูกแรงอาศัยสภาพร่างกายอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับแฟนมวยที่แบบว่าไปตามว่าแกแล้วกันที่บอกให้แกเลิกชกเลิกมวยได้แล้วอายุ 33 เองทำไมกรอบเร็วจังทำไมคนอื่นก็ยังชกไหวชกดีกว่านี้ควรเลิกชกอะไรเงี้ยพี่ว่าอันนี้ก็ไม่ควรแล้วกันควรให้กำลังใจนะแล้วก็เอาจริงเราห้ามคอมเมนต์ไม่ได้หรอกเพราะว่าแฟนมวยมันก็มีหลายแบบมีทั้งแบบที่ติดตามจริงๆให้กำลังใจจริงๆแล้วก็เป็นแฟนมวยที่แบบ
เห็นใจกันนะ ใช่
ตามด่าอย่างเดียว
บางทีแบบบางทีเห็นนักมวยไทยเราไปแพ้ต่างชาติเขาอาจจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรเกิดค่านิยมแบบรักชาติขึ้นมาแบบมวยไทยแพ้ไม่ได้เว้ยศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยก็เลย
ดำได้ ใช่ก็ บ้านเราอ่ะใช่ของบ้านเรา
อาจจะแบบโมโหแล้วไปด่านักมวยอะไรเงี้ย
หรือมีอีกเวนึงนะแต่ไม่รู้เกิดขึ้นหรือเปล่าเสียพนันหรือเปล่า
เป็นไม่ได้
เพราะฉะนั้นอ่ะเราผมอ่ะจะทำคอมเมนต์หรืออะไรหรือการที่จะวิจารณ์อะไรให้มันอยู่ในขอบเขตและ
แต่
ให้กำลังใจกันดีกว่า
ให้กำลังใจจะดีกว่ามาพูดเบรมกันเพราะฉะนั้น
อืม อืมแต่
แต่ทุกคนก็อย่าลืมว่าณตอนนี้ต่างชาติเข้ามาต่อยมวยไทยเยอะมาก
ถูกต้อง
มาแบบว่าฝึกซ้อมในประเทศไทยแบบเป็นหลักเลยบางคนนี่โอ้ซ้อมแต่เด็กมันก็ไม่ได้แปลกที่คนไทยจะแพ้แบบต่างชาติบ้าง
ถูกต้อง
เพราะว่ามันก็มีหลากหลายไฟที่แบบว่าต่างชาติกล้าใช้ศอกกล้าใช้แม่ไม้มวยไทยที่บางที
เออ
คนไทยไม่กล้าใช้ด้วยซ้ำ
ใช่คนไทยไม่กล้าใช้
ใช่เอาดูอย่าง
ก็อย่างที่พี่บอกว่าบางทีสภาพร่างกายอ่ะ
ใช่
มันมีผลจริงๆกับการชกมวยบางทีเราอาจจะชอบคิดว่ามวยไทยอ่ะยังไงคนไทย skill ดีกว่าพี่ว่าหลังๆไม่จริงแล้วเพราะว่าต่างชาติอย่างที่พี่บอกว่าเขาก็ฝึกมวยมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันเขาก็มี
เหนือกว่า
ใช่
ดีกรีแชมป์ในประเทศของเขานู่นนี่นั่นโอเคอาจจะไม่ใช่เวทีมวยมาตรฐานแบบลุมพินีราชดำเนินในบ้านเราแต่ว่าเราก็ด้อยค่าเวทีในประเทศนั้นๆไม่ได้
เขาก็เจอ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันจะมาพูดไม่ได้แล้วมวยไทยบ้านเราเราควรจะเหนือกว่าไม่ครับญี่ปุ่นโค้ชไทยไปอยู่ญี่ปุ่นเยอะแยะครับหรือว่านักมวยยอดมวยเองที่เป็นเคยเป็นยอดมวยที่ประเทศไทยไปสอนมวยที่ญี่ปุ่นเยอะมากครับ
ใช่ ถูกต้องกำลังจะพูดเลย ไปสอนมวย ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดว่าบ้านเราเราเหนือกว่าไม่ได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่สภาพร่างกายแต่ละคนและก็ความสามารถ
ใช่ อืม
หรือสภาพทุกอย่างที่จะทำให้ตัวเองไปในถึงขั้นนั้น
มวยรุ่นใหม่ๆดาวรุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยในกติกามวยไทยนะก่อนหน้านี้ อาจจะมีรัสเซียหรือคาซัคอะไรที่แบบเป็นมวยหมัดอะที่มาน็อกมวยไทยยอดมวยบ้านเราเยอะแต่ว่าพี่มองว่าหลังๆญี่ปุ่นก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะอย่างไฟท์ที่ไปชกล่าสุดอะที่คู่เอกคือทาเครุกับรถถังอะไฟท์นั้นคือญี่ปุ่นชนะรวดมีแค่ทาเครุนั่นแหละที่แพ้นั่นแหละก็คือเราเห็นได้ชัดว่าต่างชาติอย่างที่โลบอกทุกวันนี้เขาเข้าถึงความรู้ของมวยไทยได้หมดเมื่อก่อนอาจจะแบบจริงที่แบบเขาอาจจะความรู้องค์ความรู้ในการเรียนมวยไทยฝึกมวยไทยเขาอาจจะไม่เท่าบ้านเราแต่อย่างที่โลบอกปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันหรอกมันก่อนหน้านี้หลายสิบปีแล้วที่นักมวยไทยเก่งๆดีๆที่เป็นระดับยอดมวยอย่างที่เราบอกเริ่ม
เริ่มมี ตัวถัง ทรัพยากรอ่ะ คนไทย ครับ
export ออกไปสอนนักมวยต่างประเทศบางคนถึงขั้นไปเปิดยิมที่อเมริกามีค่ายมวยไทยที่เป็นยิมของคนไทยของอดีตนักมวยไทยจริงๆอ่ะเยอะมากๆเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่นักมวยต่างชาติปัจจุบันคือยืนการ์ดมวยนี่คือมวยไทยอ่ะสรุปคลิปนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเราอยากจะมาชวนแฟนมวยคุยว่าดูพี่เมย์ไฟล่าสุดเป็นยังไงแล้วสำหรับใครนะที่แบบว่าติดตามแกมานานแล้วรู้สึกว่าแกมาชกใน ONE ยิ่งพอ สลับมาชกมวยไทยเพราะว่าแกไม่ค่อยมีไฟอย่างที่บอกฟอร์มแกก็เริ่ม drop ลงเรื่อยๆโดยเฉพาะมวยไทยอะไรเงี้ยรู้สึกกันยังไงคิดว่ามีไอเดียตรงกับพวกเราไหมที่เราพยายามมาบอกว่าอาจจะลดรุ่นไหมเพื่อให้แกแบบว่าปะทะอาวุธที่แบบไม่ได้หนักมากหรือชกรุ่น70โลนี่แหละแต่ว่าอาจจะเลือกไฟชกหน่อยหรือชกเฉพาะคิกบ็อกซิ่งไปอะไรเงี้ยมีไอเดียยังไงเหมือนกับเราไหมก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันดูว่าคิดเห็นยังไงประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับก็พวกเราขอลาไปก่อนนะครับผมนะครับยูโรแล้วก็พีนะครับคลิปหน้า
ครับ
จะเป็นคอนเทนต์ของใครแล้วก็จะมีใครมานั่งพูดคุยบ้างก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ
หรือถ้าแบบใครแบบเอ้ยเราอยากให้เราคุยในเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ใช่ถ้าประเด็นหรือ
ก็คอมเมนต์บอก
topic นั้นมันน่าสนใจเราจะหยิบมาพูดกัน
ความจริงอ่ะพี่ดูมวยสากลเยอะมากแต่
ใช่
คือพี่อยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมวยสากลมากแต่ว่าก่อนหน้านี้เคยลองทำไปแล้วบ้างแต่ว่าเอาตรงคือยอดวิวไม่ค่อยดีก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องมวยสากลอ่ะเข้ามาทำบ้างมาคุยบ้างมันจะมีแฟนมวยอยากจะดูบ้างหรือเปล่า
อืม ใช่ จริงๆอยากคุยมากเลยนะผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ on และต่อยไปหรือยังเห็นโปสเตอร์คร่าวๆกราเซียกับโรเมโรทั้งคู่เคยแพ้แทงเดวิสมาดูกันว่าศึกขี้แพ้
ใช่ แล้ว ประเด็นคือล่าสุดโรเมโรมัน
<laughs>
มีคลิปต่อยกระสอบแล้วมันทำเสียงแบบแย่แย่แย่ใช่ไหมกาเซียเอามาล้อมาทำแย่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 
จ้ะฮะ
คือเนี่ยคือที่ผมอยากมาคุยเพราะว่า
กระแสมัน
วงการมวยสากลต่างประเทศอ่ะเขาเล่นเรื่องนี้กันมันมากหมายถึงว่า
เล่นกันแรง
นักมวยเขาแบบมีการบลัฟกันมีการท้าทอล์กใส่กันหมายถึงว่าพูดดีไม่ดีใส่กันอ่ะแล้วก็ขิงกันไปขิงกันมาประเด็นพวกนี้สำหรับผมมันสนุกมากมันคือมันไม่ใช่แค่ดูมวยแต่ว่าก่อนที่มวยมันจะชกกันอ่ะโอ้โห
ครับ มันบัฟกันสุดๆทุกๆอย่างถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆอันนี้ไม่ใช่มวยสากล
คือมันสนุกมาก อืม
คอนอร์แม็กเกรเกอร์ไปหาดูได้เลยคลิปที่มันจะบัฟกันหรือจะด่ากันก่อนที่มันจะชกช่วงเตรียมทุกอย่างแม่งทำยันป้ายโอ้โห
อ่า อ่า อืมอืม
มันสนุกมากจริงจริงๆเราอยากคุย
ใช่เอา หรือไม่ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นมวยสากลก็ได้นะอาจจะลองทำดูประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ลองดู โอเคครับ
Subscribe ให้กับช่อง Knockout Nation แล้วก็ในเพจ Facebook ครับก็คือเพจของโค้ชนาย
ครับผม
แล้วก็สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม